ดีจ้าท่านผู้ชม FC ทั้งหลายทั้งช่อง YouTube วัน Channel จ้า มื้อนี้ก็มาลงแนวทางให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะลงรวดเดียวเลยค่ะ 4 สำนักค่ะ สำนักนี้เพิ่นให้ท้าย 7 กับ 8 ค่ะ เพิ่นจะมี 67 68 37 78 97 98 77 88 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นติ๊กปากกาสีแดงไว้นี่เพิ่นคือสีเน้นเนาะค่ะเนาะว่าเน้น67กับ78มาเบิ่งกันงวดที่แล้วมาเปรียบเทียบใส่กันเนาะค่ะเนาะของเพิ่นเนาะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ท้าย3กับ9ได้9กับ3จ้ะเพิ่นก็มี93 53 23 43ค่ะ99 59 29 49นะคะเนาะแต่มันบ่เข้าเพิ่นให้ท้ายเนาะค่ะเนาะเพิ่นจับคู่บ่เข้ามันหลุดเนาะค่ะเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเราไปจับเบิ่งเด้อค่ะเด้อคันมักตัวใดเพิ่นให้ท้ายมาค่ะ ค่ะ มาเปรียบเทียบใส่กันกับงวดเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้มาลงรวดเดียวก่อนนอน4สำนักให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเราได้ชมได้เบิ่งกัน ค่ะเอาสำนักต่อไปเด้อจ้า สำนักต่อไปมาเบิ่งนำกันค่ะสำนักต่อไป ค่ะ มื้อนี้บ่ว่างก็เลยบ่ได้มาลงคลิปก็เลยมาลงก่อนนอนนี่ล่ะเอ้าเพิ่นส่งมาพอดี อันนี้อาจารย์เต็มอาจารย์เต็มเพิ่นให้ วิ่ง2กับ3เด้อค่ะจะมี27 25 28 29 37 35 38 39เพิ่นติ๊กไว้คือสิเป็น แนวทางเพิ่นสิเน้นเนาะ28กับ38มาเบิ่งงวดเก่าเพิ่นจ้างวดเก่าเพิ่นนี่ค่ะ เพิ่นวิ่ง4กับ5เด้อค่ะ ค่ะ เลขมันก็ออก79นะคะเนาะกับ03ค่ะเพิ่นจับคู่ก็บ่เข้าจ้ะ ค่ะ ก็เพิ่นก็เน้นให้อยู่ก็ตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่ว่าถ้างวดใดถ้าบ่เข้าก็เราก็บ่ต้องเอาไป ตามเนาะค่ะเนาะงวดต่อไปงวดนี้ก็เอามาอีกจัก รอบงวดหนึ่งเนาะค่ะงวดที่สองค่ะเอามาลองเบิ่ง ค่ะ ค่ะบ่เข้าแล้วเราก็เอาแนวทางทางใหม่มาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม FC ทั้งหลาย ค่ะทางช่อง YouTube วัน Channel กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อจ้า ค่ะ เลขเข้าเลขหลุดเราก็จั่งสิได้รู้จักเนาะค่ะเนาะ เอาสำนักต่อไปค่ะ สำนักต่อไปเด่น2กับ5ก็มี27 29 20 24 57 59 50 54เด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็เบิ่งเปรียบเทียบกับงวดเก่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่งวดเก่าเพิ่นค่ะ มันก็ไปเด่น4กับ6มันก็บ่เข้ามันหลุดเนาะค่ะเนาะค่ะ งวดเก่าเพิ่นค่ะ เอากดติดตามไว้ด้วยจ้า ตามต่อคลิปหน้าค่ะ มีเด็ดๆดังๆมาให้ชมอีกสำนักหนึ่งค่ะ สำนักนี้ เด่นเดินดีว่าซั่นค่ะ เด่นเดินดีเพิ่นให้ 62 92 63 93 65 95 68 89 เพิ่นติ๊กไว้มันมี 93 กับ 68 เด้อค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อจ้างวดเก่าเพิ่นเอามาเปรียบเทียบใส่กันเนาะค่ะเนาะนี่ งวดเก่าเพิ่นให้ งวดนี้เพิ่นตัดลงมี 8 หาง 8 คู่ อันงวดแรกเพิ่นมีห้าหาง 10 หาง ห้าคู่ บวกกันก็เป็น 10 คู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 3 กับ 9 เลยค่ะ จะมี 31 35 39 30 โอ้ เลขออกตัวกลับเนาะค่ะเนาะ เป็น 03 38 91 99 90 94 98 เพิ่นติ๊ก 30 กับ 91 เพิ่นเน้นเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วค่ะ งวดนี้เพิ่นได้ตัดออกก็เลยเหลือแค่ 8 หาง 8 คู่เด้อค่ะ ค่ะ เอาจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ช่องวัน CHANNEL นี่ก็นำเลขเด็ดเลขดังมาทุกงวดละค่ะ มาตามต่อกันก็จะนำมาเสนอลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันจนถึงมื้อออกพุ้นละค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาที่สำนักรวดเดียวเลยค่ะ ลงให้ไปพิจารณาไปเป็นเปรียบเทียบหลายๆสำนักว่า มาตรงกันบ่ แต่ละสำนักคือกันบ่เด้อค่ะเด้อ ให้ท่านผู้ชมเฮาไปเปรียบเทียบใส่กันหลายๆสำนักเนาะค่ะ ว่าสำนักใดมันตรงกัน เลขตรงกันบ่ค่ะ มีจักคู่ มีจักหางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ช่องวัน CHANNEL ก็ขอบคุณท่านผู้ชม FC ทั้งหลาย ที่เมตตากดติดตามช่องวัน CHANNEL ช่อง YouTube ก็ขอบคุณหลายๆจ้า ก็ติดตามไว้ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เลขเข้าเลขหลุดเฮาก็จะได้ตามต่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เอา ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เพราะว่าก็สินำเสนอลงทุกมื้อล่ะค่ะ มื้อนี้ก็มาว่างตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ตอนกลางวันบ่ว่างก็เลยบ่ได้เสนอลงแนวทางให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ก็เลยมาเสนอลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งตอนก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ จั่งใดเฮาก็กดติดตามช่องไว้จ้า ช่องวัน CHANNEL นะคะ ค่ะ ก็ฝากช่องแหน่เด้อจ้า เลขเข้าเลขหลุดเฮาก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะค่ะ อันนี้ก็งวดที่ 3 แล้วค่ะ สองงวดที่ผ่านมาก็เข้าหลายสำนักเด้อค่ะ ค่ะ คือเว้าดนแท้เนาะ ไปสิว่าเนาะท่านผู้ชม ก็จะเว้าให้มันถึง 8 นาทีจ้ะค่ะ เพราะว่าเลขเฮาก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะ เห็นกันครบแล้ว เห็นกันครบไปแล้วค่ะ ให้ท่านผู้ชมเอาพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางค่ะ เอา ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า ช่องวรรณ CHANNEL ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชม และ FC พ่อแม่พี่น้องเฮาที่มาติดตาม อันคลิปวรรณ CHANNEL ค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมีโชคมีดวงนำกันเด้อค่ะ งวดวันที่ 16 นี่เฮาต้องมีดวงนำกันเนาะค่ะเนาะ มีดวงมีโชคนำกันในช่องวรรณ CHANNEL เด้อจ้ะ ก็จั่งใดก็กดติดตามคลิปไว้เด้อค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคมีดวงนำกันเฮงๆ ปังๆ เอา กะบ่มีหยังหลายดอกจ้า กะนี่ละ มีมาหลายๆ สำนัก กะนำมาเสนอท่านผู้ชมได้เบิ่งได้พิจารณากัน มาตอนใดก็เสนอลงตอนนั้นเด้อค่ะ กะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดติดตามคลิปไว้ ฝากช่อง YouTube วรรณ CHANNEL เด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งหลายที่เมตตาช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ เอา กะบ่มีหยังหลาย ขอจบคลิปไว้แค่นี้ละจ้า ตามต่อคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าก็สิมีเด็ดๆ ดังๆ มาเรื่อยๆ ก็เหลือยังล็อกของอันอาจารย์พงษ์ และก็ของพ่อทูลและพ่อพะเยาเนาะค่ะเนาะ ของแม่เหวย แม่เหวยเพิ่นก็ยังอยู่ค่ะ ยังอีกชุดหนึ่ง เพิ่นยังบ่ทันได้เอานำมาเสนอ ถ้าเพิ่นนำมามื้อใดก็จะลงให้เบิ่งมื้อนั้นล่ะค่ะ ตามต่อคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าก็สิมีเด็ดๆ ดังๆ เข้ามาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเด้อค่ะ เอา จั่งใดก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ละจ้า ตามต่อคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ขอให้พี่น้องเฮามีโชคมีดวงนำกันเด้อ ตามต่อคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ